สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงกกหาทำวันนี้นะคะที่จะพาทุกคนไปเที่ยวอยุธยากันค่ะ ส่วนมากนะคะ วันหยุดนะคะ คนก็จะมาเที่ยวจังหวัดที่ใกล้ๆกรุงเทพใช่ไหมแล้วจะบอกว่าอยุธยานะคะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ ที่มาง่ายมาสะดวกมากๆค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำหลากหลายอย่างมากเลยนะคะ คือเคยขับผ่านกับเปรี้ยว แล้วก็แบบแกฉันอยากทำกิจกรรมนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะคะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่ใครไปใครมามาเที่ยวอยุธยานะคะ ควรค่าแก่การลองค่ะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเรามาจากกรุงเทพนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะทุกคน พี่ก็พาไปอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวร้านลับของกิ๊กดีกว่า คือมาอยุธยาทีไรก็จะไปกินป้าสามคนนี้นะคะ อยู่ที่วัดรัตนชัยนะคะ เข้าไปก็จะจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปอีกค่ะ ก็จะเป็นร้านลับมีไม่กี่โต๊ะค่ะ มีประมาณ เจ็ดแปด โต๊ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็คือถ้าช่วงกลางวันเนี่ยก็คือเต็ม เดี๋ยวเราแต่งหน้าทำผมค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวยจังเลย และเราก็ได้แต่งตัวแต่งหน้านะคะ เพื่อที่จะมาถ่ายรูปที่วัดชัยวัฒนารามนะคะ สิ่งที่อยากทำมานานมากแล้ว คือแต่งตัวแบบนี้แล้วมาถ่ายสถานที่สวยๆแบบนี้ค่ะ ไป แต่ตอนนี้อากาศแบบ ดีได้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ วัดชัยวัฒนารามได้สร้างขึ้นในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระองค์ได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนที่ที่เป็นบ้านเดิมของพระองค์ เพื่ออุทิศพระราชกุศลถวายพระราชมารดา แต่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานว่าวัดนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะ เหนือนครละแวก โดยจำลองแบบมาจากปราสาทนครวัดค่ะ อ้างอิงจากวิกิพีเดียนะคะทุกคน อยากจะบอกทุกคนนะคะว่านี่เป็นอีกหนึ่งวัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประเทศไทยของเรานะคะ ที่ยังคงความงดงาม สวยงาม และมีโบราณสถานสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ ยังคงประดิษฐานได้งดงามจริงๆค่ะ ยิ่งใหญ่มากๆ อยากให้ทุกคนมากันนะคะ คือภารกิจวันนี้ของกิ๊กนะคะ mission complete แล้วทุกคน ชุดวันนี้นะคะเช่ามานะคะ เป็นชุดไทยโบราณนะคะ ห้าร้อย บาทค่ะ และแต่งหน้าทำผมนะคะ สองร้อย บาท ร่มเนี่ยฟรีเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะมาเที่ยวอยุธยานะคะ ก็สามารถมาแต่งชุดไทยถ่ายรูปแบบนี้ได้นะคะ ที่วัดชัยวัฒนารามได้เลยค่ะ ด้านหน้าก็จะมีร้านแต่งหน้าแต่งตัวเช่าชุดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้เลย หรือว่าถ้าใครไม่มีช่างภาพนะคะ ด้านหน้าก็มีช่างภาพบริการนะคะ คลิปหน้าจะไปไหนทำอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ